มีชาวบ้าน สิบห้า คนค่ะ มีเด็กอายุขวบครึ่ง มีผู้สูงอายุผู้ป่วยอัมพฤกษ์ที่อพยพออกมาจากบ้านสกลหมู่แปด ตำบลตะเคียน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะ บริเวณนั้นอยู่ห่างจากชายแดนช่องจอมประมาณ ห้า กิโลเมตร คือเบื้องต้นทางกลุ่มพวกเขามาขออาศัยที่วัดพรหมสุรินทร์อยู่ในอำเภอเมืองสุรินทร์ทางวัดก็จัดหาข้าวสารอาหารแห้งให้
แต่ว่าช่วยเหลือตัวเองได้แต่เพียง
แต่ก็ยังขาดข้าวของจำเป็น อย่างเช่น มุ้งผ้าอ้อมเด็ก ผ้าอ้อมผู้ใหญ่อาหารและก็นมเด็ก คือชาวบ้านเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่อพยพมาก็เป็นเพราะไม่ไว้วางใจสถานการณ์ แล้วก็ยังมีข่าวว่าชาวบ้านได้ยินเสียงเหมือนระเบิดบริเวณปราสาทตาควายก็เลยหวาดระแวง ในที่สุดตัดสินใจพาแม่อายุ เก้าสิบสาม ปีมาพักอาศัยที่วัด เพราะไม่สามารถใช้ชีวิตในบังเกอร์ได้ค่ะ
มีคนอื่นเขาออกมาก็อยากมากับเขามั่งเพราะยายก็แก่แล้วเนาะ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยไหวเนาะ
จ้าเพราะว่าตอนนั้นลูกปืนตกมา ตึงๆยายก็กว่าจะออกจากที่นอนได้ก็โห ทุรนทุรายคนเดียวด้วย
บ้านที่อยู่ติดแนวไหน
อยู่ห่างจาก ช่องจอมห้ากิโล
อืมอยู่ติดด่านช่องจอมใช่ไหมห้าห้ากิโล
จ้า
นาทีนั้นอะตอนที่มันได้ยินเสียงเนี่ยได้ยินใกล้ไหมพี่
ไอ้ปืนน้อยๆน่ะไม่ค่อยได้ยินที่เท่าไหร่เหมือนกับฟ้าร้อง
อืม
แต่ไอ้มาสี่ห้าลูกที่ตุ้ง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 นั่นแหละโหตกใจมากเลย
มันตกใกล้บ้านเราไหม
ห่างจากบ้านประมาณเจ็ดกิโลที่จะตกบ้านจโลกที่ว่าตายกันสองคน
เออ
มีที่อีกหมู่บ้านอีกแห่งนะคะ อยู่ใกล้ปราสาทตาควายตำบลบักไดอำเภอพนมดงรัก ทางชาวบ้านก็บอกว่าได้ยินเสียงคล้ายระเบิดในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีเมื่อวานนะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เลยต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เตรียมพร้อมอพยพตลอดเวลาค่ะ